ขั้นตอนการใช้งานระบบรายงานค่าจ้างประจำปี กองทุนเงินทดแทนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Wage การยื่นคำขอทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เข้าสู่ระบบด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสถานประกอบการ นายจ้างที่ยังไม่มี User และ Password ให้เลือกเมนูขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต โดยกรอกข้อความตามที่ระบุ ระบบจะแจ้งแบบคำขอทางธุรกรรมทางอีเมลที่ให้ไว้ นายจ้างลงนามพร้อมยื่นต่อสำนักงานประกันสังคม เพื่อขออนุมัติการใช้สิทธิ์จึงจะสามารถใช้งานได้ นายจ้างที่มี User และ Password แล้ว ให้ทำการเพิ่มสิทธิ์ โดยเลือกเมนู เปลี่ยนแปลงสิทธิ์ในการทำธุรกรรม เลือกธุรกรรมที่ต้องการ ระบบจะส่งแบบคำขอเพิ่มสิทธิ์ทางอีเมล นายจ้างลงนามและนำมายื่นต่อสำนักงาน เพื่ออนุมัติการใช้สิทธิ์จึงจะสามารถใช้งานได้ หน้าจอจะระบุชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ระบุชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน หลังจากนั้นกดปุ่มตกลง เลือกเมนู กองทุนเงินทดแทน กรณีนายจ้างไม่มีสิทธิ์ใช้งาน เมนูนี้จะไม่แสดง เลือกระบบรายงานค่าจ้าง e-Wage ระบุค่าจ้างขั้นต่ำ รายวันหรือรายเดือน จำนวนลูกจ้างในเดือนธันวาคม และเงินค่าจ้างทั้งปี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม หลังจากนั้นกดปุ่มบันทึก ยกเว้นในกรณีนายจ้างหลักที่สามเป็นเก้า ระบบไม่แสดงให้ระบุค่าจ้างขั้นต่ำ หากไม่ระบุหรือระบุค่าจ้างขั้นต่ำเป็นศูนย์ ระบบจะแจ้งเตือน กรอกข้อมูลจำนวนลูกจ้างและเงินค่าจ้าง พร้อมตรวจสอบความถูกต้องก่อนเลือกกดปุ่มยืนยัน การยืนยันข้อมูลหลังจากกดปุ่มยืนยัน จะมีข้อความแจ้งว่า ยืนยันรายงานค่าจ้างประจำปีหรือไม่ ถ้าต้องการให้กดปุ่มตกลง ระบบจะดึงยอดเงินสมทบประจำปีที่นายจ้างได้ชำระไว้ พร้อมเงินคงเหลือ ถ้ามี มาหักพร้อมแสดงยอดเงินคงเหลือที่ต้องจ่าย หลังจากนั้นให้กดปุ่มยืนยัน ระบบทำการยืนยันค่าจ้างและมีข้อความอธิบายการยืนยันข้อมูล หลังจากบันทึกข้อมูลแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลในเมนู สอบถามรายงานค่าจ้าง กดสัญลักษณ์จะได้ไฟล์รายงานใบแจ้งเงินสมทบ จากการรายงานค่าจ้างประจำปีกองทุนเงินทดแทน หากต้องการพิมพ์ สามารถพิมพ์ได้จากไฟล์ในรูป พี ดี เอฟ โดยตรง กดสัญลักษณ์ไฟล์ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลใบแจ้งเงินสมทบ จากการรายงานค่าจ้างประจำปี นายจ้างที่รายงานค่าจ้างผ่านระบบเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องส่งแบบกทยี่สิบก ให้กับสำนักงานประกันสังคม ช่องทางการชำระเงินกองทุนเงินทดแทน หากมีข้อสงสัย สอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพัทลุง โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด หก แปด